กราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ขอเชิญเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าอินเทรนด์ รับฟังเรื่องเล่าธรรมะดีๆไปพร้อมกันค่ะ เรื่องของความจริงที่ทุกคนต้องพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ในชีวิตของเราทุกคนล้วนเริ่มต้นด้วยลมหายใจแรก และจบลงด้วยลมหายใจสุดท้าย ในระหว่างสองลมหายใจนี้ คือสิ่งที่เราเรียกว่า ชีวิต แต่ชีวิตนั้นแท้จริงแล้วสั้นนับ แม้บางคนจะมีอายุยืนยาวถึง100 ปี แต่เมื่อมองย้อนกลับไป ก็เหมือนเพียงฝันหนึ่งในคืนยาว ข้าพเจ้ามักพิจารณาอยู่เสมอว่า มนุษย์เราเกิดมาก็เหมือนนักเดินทาง เดินทางผ่านโลกนี้เพียงชั่วคราว ไม่มีใครสามารถหยุดเวลาได้ ร่างกายที่เราเห็นว่าสวยงาม แข็งแรงสดใสในวันนี้ วันหนึ่งก็ต้องร่วงโรยไปตามกาลเวลา ผิวพรรณที่เคยเต่งตึง ก็เหี่ยวย่น ผมที่เคยดำขลับ ก็กลายเป็นสีขาว ดวงตาที่เคยแจ่มใส ก็เริ่มมืดมัว ขาที่เคยก้าวอย่างมั่นคง ก็เริ่มสั่นไหว และลมหายใจที่เราไม่เคยนึกถึงเลย วันหนึ่งก็จะกลายเป็นลมหายใจสุดท้ายของชีวิต ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ไม่มีใครหนีความจริงข้อนี้ได้เลย ไม่ว่าท่านจะมั่งมีหรือยากจน เป็นกษัตริย์ หรือชาวนา ต่างต้องเดินทางไปสู่ปลายทางเดียวกัน พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สัพเพธัมมาอนิจจา สิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป นี่คือธรรมดาของทุกสรรพสิ่งในโลก ข้าพเจ้าขอให้ท่านผู้ฟังลองหลับตา แล้วพิจารณาดูเถิดว่า ทุกสิ่งที่เรามีอยู่ในชีวิตนี้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ชื่อเสียง ความรัก ล้วนเป็นของชั่วคราวทั้งสิ้น สิ่งที่เราภูมิใจที่สุดในวันนี้ วันหนึ่งก็ต้องจากไป สิ่งที่เรารักที่สุดในวันนี้ วันหนึ่งก็ต้องพลัดพราก แม้แต่ตัวเราเองก็ไม่อาจอยู่กับตนเองได้ตลอดไป บางครั้งเราหลงคิดว่า ชีวิตจะยาวนานพอให้ทำทุกสิ่งที่อยากทำ แต่ในความเป็นจริง ลมหายใจของมนุษย์นั้นไม่แน่นอนเลยแม้แต่วินาทีเดียว บางคนยังหัวเราะอยู่ในเช้า แต่ถึงเย็นกลับไม่มีลมหายใจ บางคนตั้งใจจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ในวันพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้กลับไม่มาถึง นี่แหละคือ สัจธรรมของชีวิต ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้ามิได้กล่าวเพื่อให้ท่านเศร้าโศก แต่เพื่อให้ท่านตื่นรู้ เมื่อเรารู้เท่าทันความไม่เที่ยง เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของปัจจุบัน เราจะหยุดผัดวันประกันพรุ่ง หยุดทะเลาะกับเรื่องเล็กน้อย และเริ่มใช้เวลาที่เหลืออยู่ ให้มีความหมายมากขึ้น เพราะในความไม่เที่ยงนั้น ซ่อนอยู่ซึ่งความงดงามของชีวิต เราจะเริ่มเห็นว่า ทุกลมหายใจคือของขวัญ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา คือโอกาสอีกวันหนึ่ง ที่จะทำความดี ที่จะให้อภัย ที่จะยิ้มให้กับโลก ข้าพเจ้ามักนึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ว่า ชีวิตนี้น้อย แต่ภาระมากนัก เราจึงควรใช้มันอย่างรู้คุณค่า อย่าใช้ชีวิตไปกับความประมาท อย่าปล่อยให้เวลาไหลผ่านไปอย่างไร้ความหมาย เพราะเวลาคือสิ่งที่ซื้อกลับคืนได้เลย ขอให้เราพิจารณาร่างกายของตนเองในทุกวัน พิจารณาด้วยสติ ไม่ใช่ด้วยความกลัว เมื่อเห็นรอยเหี่ยวย่น ให้รู้ว่า นี่คือธรรมดา เมื่อเห็นความเจ็บไข้ ให้รู้ว่า นี่คือความจริง เมื่อเห็นความพลัดพราก ให้รู้ว่า นี่คือบทเรียนของชีวิต ผู้ที่เห็นความไม่เที่ยงด้วยใจสงบ จะไม่หวาดกลัวความเปลี่ยนแปลง แต่จะเข้าใจว่า ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นเพื่อสอนเราให้ปล่อยวาง และเมื่อปล่อยวางได้ เราจะพบความสงบที่แท้จริง ความสงบไม่ได้อยู่ไกลเลย อยู่ในใจเรานี่เอง อยู่ในขณะที่เรายอมรับว่า ชีวิตไม่ใช่ของเรา แต่เป็นเพียงภาชนะของธรรมชาติ ข้าพเจ้าขอฝากข้อคิดให้ท่านผู้ฟังว่า เมื่อใดที่เรารู้ว่าเราจะตาย เราจะเริ่มรู้จักการมีชีวิตอย่างแท้จริง เพราะผู้ที่ระลึกถึงความตายอยู่เสมอ จะไม่ประมาทในการใช้ชีวิต จะรู้จักให้อภัย จะรู้จักรักอย่างเข้าใจ และจะรู้จักใช้ทุกวินาทีอย่างมีสติ ข้าพเจ้าขอฝากธรรมบทสั้นๆว่า ชีวิตคือเงาแห่งกาลเวลา อย่ายึดถือความไม่เที่ยงเป็นของเที่ยง อย่ายึดมั่นในสิ่งที่ต้องจากลา แต่จงอยู่กับปัจจุบันด้วยใจที่รู้เท่าทันและเป็นสุข ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย หากพิจารณาดีๆแล้ว จะเห็นว่าทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ล้วนมีรากมาจากความอยาก อยากได้ในสิ่งที่ยังไม่มี อยากเป็นในสิ่งที่ยังไม่เป็น อยากให้สิ่งที่มีอยู่ อยู่กับเราตลอดไป และเมื่อได้มาแล้ว เราก็กลัวว่าจะเสียมันไป วนเวียนอยู่อย่างนี้ ไม่รู้จักจบสิ้น พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ตัณหาเป็นรากเหง้าแห่งทุกข์ และในอีกตอนหนึ่ง พระองค์ตรัสว่า ไม่มีไฟใดร้อนเท่าไฟราคะ ไม่มีโซ่ตรวนใดแน่นเท่าความอยาก ข้าพเจ้ามักพิจารณาคำสอนนี้อยู่เสมอ เพราะเมื่อใดที่ใจมีความอยากไม่รู้จบ เมื่อนั้นใจก็จะไม่พบความสงบเลย เราทุกคนต่างแสวงหาความสุข แต่เรามักมองผิดทาง เรามักเข้าใจว่า หากเรามีมากขึ้น เราจะสุขมากขึ้น หากเรามีบ้านใหญ่ขึ้น รถใหม่ขึ้น หรือมีคนรักที่ดีขึ้น เราจะมีความสุขมากกว่าเดิม แต่เมื่อได้มา กลับพบว่าความสุขนั้นอยู่กับเราเพียงไม่นาน ไม่นานนัก ใจเราก็เริ่มอยากอีก อยากสิ่งใหม่ อยากมากกว่าเดิม ความสุขที่เกิดจากการได้ จึงไม่เคยยั่งยืน เพราะเมื่อได้แล้ว เรากลัวจะเสีย เมื่อเสียแล้วเราก็ทุกข์ นี่คือวัฏจักรของใจที่ไม่รู้จักพอ ข้าพเจ้าเคยเปรียบใจเช่นนี้ เหมือนบ่อที่ไม่มีวันเต็ม ยิ่งเติมเท่าไหร่ น้ำก็ไม่สูงขึ้น เพราะพื้นบ่อรั่วอยู่เสมอ ความอยากคือรูรั่วของใจ ที่ทำให้เราหาความสุขไม่พบ ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้าอยากให้ท่านลองสังเกตตัวเองในแต่ละวัน เราตื่นเช้ามา เราคิดถึงสิ่งที่ยังไม่มี เราทำงาน เราคิดถึงสิ่งที่อยากได้ แม้ขณะกินข้าว ใจเราก็ยังคิดถึงสิ่งอื่น เราแทบไม่เคยอยู่กับสิ่งที่มีอยู่ แต่กลับหมุนวนอยู่กับสิ่งที่ยังไม่มา พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ผู้ที่รู้จักพอ คือผู้มั่งมีแม้ไม่มีทรัพย์สินใดๆ เพราะความสุขแท้จริงไม่เคยอยู่ที่จำนวนสิ่งของ แต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของใจ ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ลองถามใจตัวเองดูเถิดว่า เราพอใจในสิ่งที่เรามีแล้วหรือยัง หากคำตอบคือยัง ขอให้ท่านรู้ไว้เถิดว่า ใจของท่านกำลังถูกตัณหาครอบงำอยู่ และเมื่อใจตกอยู่ภายใต้ความอยาก ใจก็จะร้อนรุ่มว้าวุ่นและเหน็ดเหนื่อย แต่หากเราฝึกให้ใจรู้จักคำว่าพอ แม้มีเพียงข้าวหนึ่งจาน ใจก็สุขได้ แม้มีบ้านเล็กๆ ใจก็อบอุ่นได้ เพราะความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่เราครอบครอง แต่เกิดจากการไม่ถูกสิ่งนั้นครอบงำใจ
ข้าพเจ้าขอเล่านิทานธรรมะเรื่องหนึ่ง เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณา ครั้งหนึ่ง มีเศรษฐีผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง เขามีสมบัติมากมาย มีข้าทาสบริวารนับร้อย แต่เขากลับไม่เคยยิ้มเลย วันหนึ่ง เขาได้พบพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านเดินเท้าเปล่า ถือบาตร มีเพียงจีวรผืนเดียว แต่ท่านกลับยิ้มอย่างสงบ เศรษฐีถามขึ้นว่า ท่านมีอะไรให้ยิ้มได้ทุกวัน ทั้งที่ไม่มีอะไรเลย พระภิกษุตอบว่า ข้าไม่ได้ไม่มีอะไร แต่ข้ามีสิ่งที่ท่านยังไม่มี ข้ามีใจที่พอ เศรษฐีนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วถามว่า แล้วข้าจะมีใจที่พอได้อย่างไร พระภิกษุยิ้มอีกครั้ง แล้วตอบเบาๆว่า เพียงรู้ว่า สิ่งที่ท่านมีอยู่ตอนนี้ ก็มากพอแล้วคำตอบสั้นๆนี้ กลับทำให้เศรษฐีร้องไห้ เพราะเขาเพิ่งรู้ว่าที่ผ่านมาเขาวิ่งหาความสุขจากสิ่งนอกกาย จนลืมมองเห็นความสุขในใจตนเอง ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย เราทุกคนต่างเป็นเหมือนเศรษฐีคนนั้น เรามีทุกอย่าง แต่กลับรู้สึกขาดอยู่เสมอ เพราะเรามองข้ามสิ่งที่เรามีอยู่ตรงหน้า ข้าพเจ้าขอเชิญให้ท่านผู้ฟัง ลองหยุดเงียบสักครู่ แล้วมองรอบตัว ท่านจะเห็นสิ่งเล็กๆที่เคยถูกมองข้าม เช่น รอยยิ้มของคนที่เรารัก เสียงนกร้องในยามเช้า ลมหายใจอุ่นๆของเราเอง เมื่อเราเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ ใจเราก็จะเริ่มรู้จักพอ เพราะความพอใจไม่ได้อยู่ที่จำนวน แต่อยู่ที่การตระหนักรู้ว่าเรามีอยู่แล้ว พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ที่มีสติย่อมเห็นคุณค่าในทุกสิ่ง และผู้ที่รู้จักพอย่อมไม่ยากจนเลย ข้าพเจ้าขอสรุปธรรมในวันนี้ว่า ใจที่ไม่รู้จักพอ คือเหตุแห่งทุกข์ แต่ใจที่รู้จักพอ คือทางแห่งความสงบ เมื่อใจพอ เราจะหยุดวิ่ง เมื่อใจพอ เราจะยิ้มกับชีวิตได้ง่ายขึ้น เมื่อใจพอ เราจะมีความสุขโดยไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเลย คนที่มีมาก ไม่จำเป็นต้องสุขมาก แต่คนที่พอใจในสิ่งที่มี ย่อมสุขที่สุดในโลก ขอให้ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ได้เจริญในธรรม รู้จักพอใจในสิ่งที่มี ใช้ชีวิตอย่างมีสติ และให้ใจได้พักอยู่กับความสงบ